ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพักสบายสบายหลับตาเบาเบาพักสบายสบาย อ,อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนให้รู้สึกว่าสบายจะได้ไม่ปวดไม่เมือ่อย แล้วก็ผ่อนคลายนะจ๊ะอย่าดูเบาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะจ๊ะแล้วก็หลับตาปิบลือตานิดนิดเปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะปิบลือนิดนิดพอสบายสบายแล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานมานจ่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องคร่บกลัว ือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ้ะจะต้องปลดต้องปล่อยต้องวางต้องคลายความผูกพันทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งเหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยนะใจถึงจะไม่มีเครื่องกังวล ใจจะได้ใสๆใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับพระรัตนตไตรแล้วก็ให้นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาบุญใดที่เราทำแล้วปลืม้มให้นึกถึงบุญนั้นก่อน เป็นบุญทอดกรถินผ้าป่าชวนคนสร้างบุญกุศลสร้างวัดว่าอารามหรือใช้แรงกายแรงใจของเราทำบุญทำกุศลทำการทำความสะอาดผัดกวาเสนาสนะบุญยสถานไอสะอาด อะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะให้เริ่มต้นนึกถึงบุญที่เราทำแล้วลืมก่อนเพราะบุญนี้เนี่ยจะไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมานแต่เราลืมไปแล้วทั้งบุญในภพชาติปัจจุบันเนี่ย อดีตของพบพชาปัจจุบันหรืออดีตในอดีตชาติต่างๆที่เราลืมไปหมดแล้วนั่นแหละแต่บุญนั้นไม่ได้สูญหายไปไหนติดอยู่ในตัวขงเราแต่เรานึกไม่ออกการเริ่มต้นนึกถึงบุญแรกที่ทำให้เราลืมนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้ลบร่มบุญแรกก็จะไปดึงดูดบุญต่างๆดังกล่าวนั่นแหละให้มารวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็จะกลั่นใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้หลดจากนิวรณ์ทั้งห้าซึ่งเป็นเครื่องการจิต ของเราไมา่ให้สว่างนั่นแหละเช่นหลุดจากการนึกคิดถึงเรื่องเพศบ้างเรื่องสมบัติ้างความขาดเคืองขุนใจความลังเลสงสัยในวิธีการปฏิบัติความฟุ้งความง่วงความเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นจะไม่ได้ช่อง ใจของเราปลืม้มใจเราใสฝึกให้คล่องนะลูกนะตรงนี้นะหลังจากที่เราปรับท่านั่งแล้วก็มันนึกถึงบุญที่ทำให้เราปลื้มนั่งกล่าวพอใจเราใส่ใสแล้วนี่การทำสมาธิก็จะง่าย การที่เราจะวางใจหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆจยุที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมันก็ง่ายละใจมันสบายกายก็สบายด้วยการผ่อนคลายเมื่อกายสบายใจสบายการวางใจนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆ ที่ส่วนกลางกายตาที่เจ็ดก็ง่ายแม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามแต่ก็รู้สึกว่าง่ายพราะเราเริ่มกำหนดบริกรรมมณีมิตรนึกถึงภาพทางใจเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ยก็นึกได้ง่าย เช่นนึกถึงดวงแก้วใสๆกลมกรอบโตให้ใสบริสุทธิ์เหมือนกับเพชรโลกที่เจรนในแล้วไม่มีทรรนิเลยโตขนาดไหนก็ได้ อย่างน้อยก็โตเถอากับแก้วตาของเราใจก็จะใสๆเหมือนน้ำแข็งใสๆให้นึกถึงบริกรรมในมิตรดวงใสๆนี้เนี่ยอย่างง่ายๆสบายๆแล้วก็ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่ง บริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า,า,าสัมมาอราหังสัมมาอราหังสัมมาอราหังไองเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเนะี่ยอย่างสบายๆุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสอาใจอยู่ในกลางดวงใสใสยอย่างเบาเบาสบายๆใจเย็นเย็น อย่างเบาเบ,า,บาสบายๆใจเย็นเย็นถ้าใครคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระจะนึกถึงองค์พระแทงก็ได้นะจ๊ะนึกถึงพระแก้วใสๆในอริยบุสมาธิ อยู่ในกลางกายไนอะ้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานึกถึงองค์พระแทนดวงแก้วก็ได้นะจ๊ะคน้นแบบไหนแล้วก็เอาอย่างนั้นพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งสมา,ารหังสมา,ารหัง สัมมาอรังประคองไปเรื่อยๆนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆให้สม่ำเสมอใจเย็นๆจนกวา่าใจของเราเนี่ยไม่อยากจะภาวนาสัมมาหรังอีกต่อไปอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเคยความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมารหังอีกต่อไปนะจ๊ะแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ก็ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะส่วนใครที่คุ้นเคย กับการหยุดใจนิ่งเฉยเฉยไม่อยากจะนึกจะคิดอะไรทั้งสิน้นเช่นไม่อยากนึกถึงบริกรรมนิมิตไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอยากหยุดใจนิ่งเฉยเฉยอย่างนี้อย่างเดียวถ้าคุ้นเคยอย่างนี้ก็ให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะทำแบบที่เราคุ้นเคย ประคองไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายที่ศูนกลางกายเวลาใจมันใจหยุดนิ่งเนี่ยมันจะมีสัญญาณคือกายของเราเริ่มเบาเริ่มผ่อนกา เริ่มขยายเริ่มโล่งๆว่าง,างกลวงภายในแล้วใจก็สบายเบิกบานนั่นคือสัญญาณปัใจของเราเนี่ยเริ่มใจหยุดจะนิ่งแล้วเนี่ยก็ให้ค่อยๆประครับประคองไปเรื่อยๆนิ่งๆนุ่มๆ อย่างเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นอย่างนี้นะจ๊ะส่วนใครที่เข้าถึงประสบาการภายในได้คือใจตกศูนและเห็นดวงทำลอยขึ้นมา แล้วก็หยุดนิ่งไว้ในกลางดวงธรรมใสๆนั้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆส่วนใครที่เข้าถึงกายภายในได้แล้วก็นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆ จะนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงเบื้องปลายนะจ๊ะคือก็จัดกิเลสอสวะจนหมดสิ้นไปนจุดนิ่งอย่างเดียว,ยยว,หนะยยวให้นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มน,มน,น,น,นานเบาเบาสบายสบายไปเรื่อยๆนะจ๊ะต่างคน ต่างนั่งกันไปเอบๆนะจ๊ะ